ขอเชิญประชาชนเฝ้าฯรับเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วย เจ้าคุณพระสินีนาฎพิลาสกัลยาณี ไปทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ และทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลจังหวัดสุโขทัย ในวันที่ แปด เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป